พายสุดยอด อยู่ร่องน้ำแดงเจอกับฝีพายรวมเรามาจากจังหวัดพิจิตร ตัวเรืออยู่ในโรงสีป่าชนิดเทพโพใบ แต่ชื่อไปอยู่ที่ชุมพลหนองคายนายกอาบัญญัติบูชากุลออก
มาแล้
เหลวทันใจไว้ทันตาไม่ชักไม่ช้าร่องน้ำแดงต่างคนต่างพายกันมาร่องน้ำแดงเป็นการพายชิงที่สามประเภทกอร่องน้ำแดงเรืออินทนัทวัดไร่ขิงอำเภอสามพันจังหวัดนครปฐมร่องน้ำตะวันเรือสิงห์อีสานไล่บทไล่บี้พายแรงจะแซงมาสิงห์อีสานพายแรงจะแซงมาเรือเก่งชะกันชะกันชื่ออยู่หนองคายแต่ตัวเรืออยู่ในโรงสีป่าชนิดเทพโพใบนั่นก็คือธิดาจากนารายณ์สิงห์อีสานพายแรงพายแรงแต่ว่าอินทนัทยังหนีไม่ออกยังหนีไม่ออกไม่รู้ใครซัดใครแล้วจ้
ว
แต่ที่แน่ๆนายกอาบัญญัติบูชาคุณในนามสิงห์อีสานเสกยามเขย่านั่งเป่ามนอยู่บนตะลิมตะลิงครับดูสิว่าเที่ยวนี้จะเป่ามนได้หรือไม่ในนามไอ้หนุ่มหน้ามนคนอีสานสิงห์อีสานครับจุมพลพิสัยใส่กันมาแหลกลานมาตะไทยแต่อินทนัทเหลือท่านเจ้าคุณแย้มพระเทพศาสนาภิบาลท่านเจ้าคุณแย้มวัดไล่ขิงเที่ยวนี้ดูสิว่าจะชิงเหนือชั้นแล้ว
า
สองร้อยเมตรสุดท้ายแข่งกันแล้วเว้ยระยะที่เขาเรียกว่าระยะฉกรรจ์เรือดีจากจังหวัดนครปฐมเจอดีกับหนองคายดูด้วยในน้ำในน้ำเรือดีจากหนองคายเอาด้วยกดไปไผ่สิงห์อีสานไล่บีอินทนัทท่านกำนันเปียกว่ายังไง
เอาอีกแล้วถ้าลักษณะนี้ไม่รู้ใครเป็นใครในเมื่ออินทนัทก่อนไปไพ่ไล่บีระหว่างสิงห์อีสานสิงห์สิงห์อีสานอินทนัทอีสาน
อินทนัท
อีสาน
อินทนัท
อีสาน
อินทนัท
อีสาน
เข้าเส้นชัยโอ้ย
อีกแล้วพี่น้องเที่ยวที่สองติดติด ถ้าอย่างนี้ผมขิดแน่ครับ
ผิดแปลว่าอะไรวะ
ถ้าอย่างนี้ลิเก
ดูกันทีๆอาจจะมีของแถม
อ่า
ดูกันดีๆอาจจะมีของแถมแต่เที่ยวนี้ ท่านจะคุณแย้ม นะสิ
แน่นอนครับ
ล่องน้ำแดงครับอินทนัทล่องน้ำแดงอินทนัทชนะครับในเที่ยวนี้
ล่องน้ำแดงอินทนัทวัดไร่ขิงนครปฐมของท่านกำนันเปียกครับ
ท่านจะคุณแย้ม
ครับ
สิงห์อีสานหงายท้องหงายไส้มาแล้ว
พี่ขวัญขออนุญาต
ทำไม
ในขณะนี้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี มาชมการแข่งขันและให้กำลังใจเราครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีท่าน จุ้ยสำราญ พร้อมกับท่านนายอำเภอสวัยท่านพัชระศรีบายครับพี่น้องตบมือดั
ออกมาแล้
ผู้ว่าหมานายอำเภอไม้คู่นี้ก็ตาเหลือกตาปิ้นแล้วเว้ยร่องน้ำแดงต่างคนต่างพายกันมานายกอาบัญญัติบูชาคุณมีคำนำหน้าว่าสิงห์อีสานอยู่ร่องน้ำแดงเจอกับร่องน้ำน้ำเงินอินทนัทวัดไร่ขิงของท่านกำนันสมบัติกำนันเปียกท่าสายสองกระนองรู้วัดไร่ขิงท่านจุคุณแย้มพายแรงจะแซงมาจะน็อกเอาได้ไม่ได้จะน็อกเอาไม่ได้ไม่ได้นี่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสิงห์อีสานพายแรงพายแรงแต่อินทนัทกอดคอเลยเว้ยกระชากคอเสื้อจะตามทันหรือไม่ทัน
ว
ทันไม่ทันไม่รู้ครับแต่พายต่อหน้าลองหมูก็บูกันประจันบานบานตะไทยเลยครับเที่ยวนี้ดูซิว่าจะเป็นเที่ยวสามหรือไม่จะมีเที่ยวสามอีกหรือไม่ในนามสิงห์อีสานกับอินทนัทไล่ซัดกันมาไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนวัดไล่ขิงเที่ยวนี้มันเอาจริงๆสู้หัวพายท้ายเปิดระเบิดน้ำแล้
ดูที่ว่าเที่ยวแรกนั้นอินทนัทชนะอินทนัทชนะสิงห์อีสานไปแบบไม่ยากเย็นไม่ยากเย็นหรือก็ว่าไม่เยอะเยอะเท่าไหร่เอาด้วยไม่แน่ชนะไม่แน่ชนะอาจจะมีอาจจะมีเที่ยวสามหรือเปล่าไม่รู้ต้องดูเอาเองต้องดูเอาเองครับในเมื่อสิงห์อีสานสิงห์อีสานเริ่มเคาะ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 หนีแล้
ว
หมดไม่หมดหมดไม่หมดแต่ใครจะหมดแต่สิงห์อีสานใกล้หมดแต่ทำท่าสู้เพราะกำลังใจดีอินสีสานไล่ไปสีสานไล่ไปอินทนัทอินทนัทวัดไร่ขิงนครปฐมไม่รอแล้วเว้ยไม่กำนันเปียกไม่รอกำนันเปียกไม่รอนายกอาแล้วเว้ยกำนันเปียกดีนายกอา
ว
สิงห์อีสานไล่ไม่ทันนะ
ครับก็ล่องน้ำน้ำเงินครับอินทนัทสิทธิ์วัดไร่ขิงครับชนะครับในเที่ยวนี้
ครับก็ถือว่าคว้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สาม